สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสันติสุข มะโรงศรีประจำวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ คุณสันติสุขให้หัวข้อไว้ว่าเศรษฐีหนีคุกกับลุงผู้ใหญ่บ้าน เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ฝันเป็นตุเป็นตะเลยนะครับเป็นเรื่องเป็นราวประมาณนี้ ประการที่ 1หมู่บ้านไทยเจริญเนี่ยกำลังจะมีการเลือกตั้งใหญ่ ชาวบ้านก็เริ่มถูกนักเลือกตั้งเนี่ยมาแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันปั่นหัวให้เป็นจิ้งหรีดอีกแล้ว แล้วก็เริ่มมีคนออกมาคุยโวแต่ละคนนี่ปากเก่งมากนะครับทั้งที่ความจริงเนี่ยฝีมือเวลาทำงานจริงไม่เท่าขี้ตีนคำคุยนะครับ ประการที่2ครับณหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมีครอบครัวเศรษฐีขี้โกงหัวหน้าครอบครัวหนีคุกไปอยู่ในทะเลทราย ช่วงที่ผ่านมาคนในหมู่บ้านก็เจอทั้งโควิดเจอทั้งผลกระทบจากสงครามเจอทั้งพลังงานโลกเจอทั้งน้ำท่วมแล้วก็สารพัดปัญหานั่นแหละครับ หัวหน้าครอบครัวเศรษฐีขี้เหนียวเนี่ยไม่เคยคิดที่จะช่วยเหลือดูดำดูดีอะไรกับชาวบ้านเลยนะครับไม่มีเลย ไม่ร่วมทุกข์คอยร่วมแต่สุขอ๋อ เวลาสุขเนี่ยก็กอบโกยเอาแต่คนในครอบครัวตัวเองก่อนนะครับแถมยังคอยขัดแข้งขัดขาปล่อยข่าวเท็จเป่าหูชาวบ้านไม่ให้มีความสามัคคีกันฝ่าวิกฤตไปไม่มีแล้วครับ แถมยังดูแคลนลุงผู้ใหญ่บ้านอีก บอกว่าเป็นแค่ลุงแก่ๆโง่ๆแก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้หรอก ต้องเป็นเศรษฐีเท่านั้นถึงจะแก้ปัญหาหมู่บ้านนี้ได้สุดท้ายครับ หยูกยาก็เป็นลุงผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับเที่ยวหามารักษาคนในหมู่บ้านต่างชาติก็ชื่นชมมาเรียนรู้ว่าฟื้นตัวจากโควิดเร็วที่สุดได้อย่างไร ซ่อมสร้างถนนหนทางแหล่งน้ำทางรถไฟมีทั้งทางคู่ทางสายใหม่ๆมีสนามบินมีท่าเรือต่างชาติเนี่ยเขายกย่องกันหมดแล้วครับ ไปคุยกับคนต่างบ้านต่างเมืองให้หันมาทำมาค้าขายหันมาลงทุนท่องเที่ยวในหมู่บ้านเนี่ยจนตอนนี้หมู่บ้านเริ่มกลับมาคึกคักผู้นำโลกทุกขั้วก็ยอมรับแล้วนะครับ จัดการทยอยใช้หนี้มหาศาลที่ครอบครัวเศรษฐีเนี่ย โกงแล้วก็ทิ้งเอาไว้ตอนที่เคยบริหารหมู่บ้านด้วยนะครับ ลุงผู้ใหญ่บ้านกู้เงินก็กู้มาช่วยชาวบ้านที่มีปัญหาเรื่องโควิดนั่นแหละครับไม่ได้กู้มาโกงเหมือนกับในอดีต แถมบริหารการคลังยังมีเสถียรภาพมั่นคงจนผู้ช่วยด้านการคลังเนี่ยได้รับรางวัลดีเด่นระดับโลกอีกต่างหาก ประการที่3ครับ พอใกล้เลือกตั้งปรากฏว่าเศรษฐีหนีคุกประกาศจะส่งลูกสาวในครอบครัวมาลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มีการเกณฑ์ข้าทาสของตระกูลแล้วก็บรรดามือปืนรับจ้างทั้งหลายเที่ยวออกไปป่าวประกาศเป็นเจ้าของหมู่บ้านแลนสไลด์คุยโวสารพัดสารเพบอกว่าลุงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเชยไปแก่ไปบ้างตัวเองรุ่นใหม่บริหารเก่งบ้างแถมยังเอาลูกในท้องเนี่ยมาเป็นเครื่องมือหาเสียงอีกต่างหาก คนในหมู่บ้านที่พอรู้ทันก็ส่ายหัวกันแล้วครับเพราะว่าเคยรู้เช่นเห็นชาติกันมาแล้ว ครอบครัวเศรษฐีเห็นแก่ตัวขนาดไหนเคยทรยศชาวบ้านเคยหักหลังลูกน้องไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เวลาเสวยสุขก็พากันไปกินไปนอนกันที่โอเอซิสกลางทะเลทราย ชาวบ้านแหละครับเดือดร้อนไม่เคยช่วยอะไรเลยไม่เคยเหลียวแลแถมยังขัดแข้งขัดขาคนที่เข้ามาช่วยชาวบ้านอีกต่างหาก แต่พอใกล้เลือกตั้งเนี่ยนะครับก็ค่อยๆ โผล่หน้าออกมาทีนึง ส่งลูกสาวข้ามหัวลูกน้องทุกคนทั้งๆที่ลูกน้อง ที่เป็นลูกชาวบ้านเนี่ยก็มีความรู้มีประสบการณ์ใกล้ชิดกับชาวบ้านมากกว่านะครับแต่ก็ไม่สนใจแล้วครับเฉดหัวส่งเอาแต่ลูกของตัวเอง เหมือนกับที่เคยเอาแต่น้องสาวเอาแต่คนในครอบครัวตัวเองนั่นแหละครับ เรียกว่าเป็นการตอกย้ำพฤติกรรมรวยแล้วก็ยังโกงโกงตั้งแต่สอบเข้ามหาวิทยาลัยยันแก้สัมปทานเลย ลูกน้องติดคุกเพราะโกงให้นายกันนับสิบสิบคนนะครับบางคนเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำอยู่เลยบางคนก็ยังหนีคดีอยู่ด้วยซ้ำไปหลงคิดว่าเคยทำแบบนี้ได้เนี่ยชาวบ้านเขามีน้ำใสใจจริงเคยยอมนี่ครับ กลับคิดว่าเขาหลอกง่ายเป็นของตายลำพองใจว่าครั้งนี้จะทำได้อีก นี่เป็นประการที่3ประการที่4ครับเศรษฐีหนีคุกนี่เหลี่ยมจัดนะครับยังอุตส่าห์ทำทีเป็นขานรับกระบวนการจาบจ้วงในหลวงกะว่าจะเอาเป็นพวกแล้วก็เอาคะแนนเสียงไป แต่อีกด้านหนึ่งก็พยายามแสดงออกว่าจงรักภักดีเหมือนกันเขาต้องโกหกคนใดคนหนึ่งแน่ๆนะครับย้อนกลับไปอ่านหนังสือที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในอดีตบังอาจถึงขนาดปลักปลำและต่อรองยื่นข้อเสนอให้ในหลวงแลกกับผลประโยชน์ของตัวเขาเอง คนที่จงรักภักดีเขาไม่ทำอย่างนี้กันหรอกครับ ประการที่5ครับ ลูกสาวเศรษฐีเนี่ยพยายามที่จะยกตัวเองไปเทียบกับผู้นำที่มีชื่อเสียงเก่งกาจ ในหมู่บ้านอื่นๆอายุน้อยเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ เป็นผู้หญิงก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ตั้งท้องก็ไม่ใช่ปัญหาเหมือนกันแต่ที่สำคัญคือโลกเศรษฐีไม่ได้เหมือนผู้นำเก่งๆเหล่านั้นเลยแม้แต่สักเสี้ยวเดียวนะครับไม่มีเลย ผู้นำเก่งๆที่ยกขึ้นมาอ้างเนี่ย ไม่มีใครเข้าลงมาเล่นการเมืองเพื่อจะให้พ่อกลับบ้านหรอกครับ ไม่มีหรอกครับยิ่งกลับบ้านโดยไม่ต้องเข้าคุกตามคำพิพากษาของศาลเนี่ยยิ่งไม่มีใหญ่เลย ผู้นำเก่งๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ เขาทำงานการเมืองอย่างมีอุดมการณ์กันนะครับ ทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์หรือมีผลงานประสบความสำเร็จทางธุรกิจก็ด้วยฝีมือการบริหารของตัวเองไม่ได้เป็นเพราะว่าเกิดมาเป็นลูกเศรษฐีหนีคุกนะครับไม่ใช่ ชาวบ้านที่ไม่ชอบเส้นสายไม่ชอบการเอาเปรียบไม่ชอบการถูกหักหลังย่อมจะแยกแยะได้ไม่ยากนะครับนี่เป็นประการที่5ประการที่6ครับลุงผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านเนี่ยเขาร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมานานหลายปี ทำให้มีโอกาสเห็นน้ำใสใจจริงซึ่งกันและกันเห็นจุดอ่อนเห็นจุดแข็งเห็นข้อเด่นเห็นข้อด้อยลุงตรงๆไม่ปากหวานนะครับไม่ขี้โม้ คนทำงานไม่ใช่ทำแต่ปากไม่สมบูรณ์แต่มีผลงาน บางคนก็เบื่อกันบ้างก็เป็นธรรมดาครับบ่นกันบ้างดุกันบ้างก็เหมือนกับคนในครอบครัวที่อยู่ร่วมชายคาเดียวกันนั่นแหละครับ แต่เมื่อต้องตัดสินใจเลือกผู้ใหญ่บ้านเพื่ออนาคตของบ้านเมือง ชาวบ้านไม่เอาลูกเศรษฐีหนีคุกที่จะพาพ่อกลับบ้านโดยไม่ติดคุก บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟอีกตกโลมความขัดแย้งอีกเศรษฐกิจจะบอบช้ำอีก ขอให้โอกาสบ้านเมืองได้ฟื้นคืนกลับมาแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้านะครับ ลุงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยปรับท่าทีปรับบทบาทมีคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาช่วยงานแล้วนะครับมีนโยบายสานต่อการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้มีการต่อยอดนโยบายเดิมที่ดีๆหลายเรื่องเช่นเรื่องของที่ดินที่อยู่อาศัยเรื่องบัตรสวัสดิการบัตรทองพรีเมียม ระบบคมนาคมขนส่งการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆเป็นต้น ประการที่7ครับหมู่บ้านไทยเจริญเนี่ย กำลังจะเจริญรุดหน้าต่อไปอย่างสมชื่อแล้วนะครับทุนสำรองมั่งคั่งนักท่องเที่ยวนักลงทุนไหลมาเทมากิจการค้าขายคึกคักเงินหมุนเวียนคล่องตัวอีกไม่กี่ปีแล้วครับ เมื่อระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ลงทุนเอาไว้สมบูรณ์การลงทุนอุตสาหกรรมใหม่ผลิดอกออกผลแล้วก็หมู่บ้านไทยเจริญเนี่ยก็จะพลิกโฉมก้าวกระโดดสำคัญส่วนเศรษฐีหนีคุกก็หนีคุกต่อไปเถอะครับตามกฎแห่งกรรมนะครับลูกสาวเศรษฐีก็ได้ทำธุรกิจ ดูแลกิจการของตนเองต่อไปว่างๆก็พาลูกไปช้อปปิ้งไปเยี่ยมคุณตาที่ทะเลทราย นักการเมืองโกงทั้งหลายก็ทยอยกันเข้าคุกเพิ่มเติมไปทีละคนสองคนสวที่ร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีหมดหน้าที่ไปเองตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญที่ผ่านการประชามติจากประชาชน รัฐบาลก็จะมีระบบการตรวจสอบในสภาตามคุณภาพของสสนะครับ สื่อมวลชนก็ทำหน้าที่ตรวจสอบตามความสามารถของแต่ละคนไป หมู่บ้านไทยเจริญมีความมั่นคงสถาพร สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เข้มแข็งมั่นคงเป็นเสาหลักของแผ่นดินสืบต่อไปนะครับ